ความจริงของชีวิตคือ ทุกคนต้อง
ตาย
อยากตายก็
ตาย
ไม่อยากตายก็
ตาย
ตายแล้วไป
ปรโลก
ปรโลก ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม จะเป็นชาติไหนภาษาไหนเนี่ยตายแล้วก็ต้องไป
ปรโลก
ปรโลก ซึ่งมีคติเป็นสองอย่างคือ
สุคติกับทุกขติ
สุคติกับทุคติ นี่ทุคติ หรือไม่ก็เกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกายมีกายวิกลวิการ เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ละคติคือในสุคติและ ทุคตินั้นน่ะมีชีวิตยืนยาว ยาวนานมากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายๆล้านปีมนุษย์ เป็นกัปเป็นมหากัปจนลืมกันไปเลยแหละ ก่อนจะเดินทางไปสู่ปรโลก ก็จะต้องเข้าสู่สมรภูมิศึกชิงภพ ปิดงบดุลชีวิต การไปสู่ปรโลกเขาจะไม่ตัดสินกันที่ ใคร หล่อใครสวย ใครขี้เหร่หรืออัปลักษณ์ ใครรวยหรือจน ใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนก็ตาม จะมีพวกพ้องบริวารเยอะมีอำนาจศาสนาใครตาม เขาตัดสินกันที่ บุญและบาป เพราะฉะนั้นสิ่งไรที่ได้กระทำไว้ก็จะมาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมนิมิต ตอนใกล้จะละโลก ซึ่งจะเห็นได้ด้วยตัวของตัวเองเพียงลำพัง ผู้ที่อยู่แวดล้อมไม่อาจจะเห็นได้ ใครได้ทำความดีเอาไว้ ภาพดีๆก็จะเกิดขึ้นในใจ ใจก็จะผ่องใส สุคติก็จะเป็นที่ไป แต่ถ้าใครทำความชั่วเอาไว้ ภาพไม่ดีก็จะมาปรากฏให้เห็นในใจ ใจก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุคติก็เป็นที่ไป เห็นภาพรางๆแล้วก็ชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆชัดเจนขึ้น นี่ฝันในฝันไปนะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ลองแห่ๆมาเลย อืมมาแล้ว นี่ถืออุปกรณ์มาเลย อื อุปกรณ์ก็เหมือนกันในเมืองมนุษย์ แต่ว่าขนาดใหญ่กว่าเพราะตัวนายนิรยาบาล ที่เกิดขึ้นโดยวิบากกรรมตัวใหญ่ ปานภูเขาโลกาอุปกรณ์ก็ใหญ่ น้ำภายในจะเป็นสีดำ เป็นน้ำกรดที่ร้อนแรง ตัวเห็นเข้ากันด้วยตัวเองคตินิมิตนั้นหมองหนักเข้าไป ความหมองพากายละเอียดออกไปจากปากช่องจมูก แล้วก็ผ่านอุโมงค์มิติสีดำไปยังภพภูมิแห่งความเสื่อม โดยไม่ต้องมีใครนำไป ไปเอง ไปยังดินแดนที่มืดมิด ดินแดนนี้มีแต่ความมืด มืดทั้งภพ มืดถึงสัตว์ในภพนั้น ในนิรยาบาลสัตว์นรก เปลวไฟสีดำ ซึ่ง มนุษย์จะไม่เคยเห็นหรอก มีความร้อนแรงมาก น้ำกรดกับสีดำอะไรทุกอย่างมันสีดำไปหมดเลย แต่ภาพที่ จะให้ดูนี้เนี่ยได้พยายามทำสีสันขึ้นมาให้เจือจางลง เพื่อจะได้เห็นได้ชัดเจน ตายไปสู่มหานรกตัวก็ผอมดำ ตัวใหญ่ในปานภูเขาย่อมย่อม ผอมผอมทั้งดำมีเปลวไฟนรกสีดำ พื้นก็ร้อนแรง แล้วก็ถูกห้อมล้อมด้วยนายนิรยาบาล ผู้จะมาทำหน้าที่ทันทรมาน พร้อม ด้วยอุปกรณ์ในการทำทรมาน มาถึงก็ไม่ต้องคุยกันเลยลุยกันเลย จับขึงพืชนอน นี่ แล้วก็กรอกน้ำที่ตอนเป็นมนุษย์ได้ชอบ แต่ตอนมาอยู่ในมหานรกขุมห้านี้แต่แปร มาเป็นน้ำกรดสีดำร้อนแรง เข้าไปในปาก ผ่านไปทางไหนก็ไหม้ละลายมาหมดนี่ผ่านทางไหนก็ไหม้ ละลายเรื่อยมาจนกระทั่งละลายทั้งตัว นี่ละลายทั้งตัว ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้น คืนชีพขึ้นมาใหม่ เป็นอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วน เป็นเวลา เป็นพุทธันดรทีเดียวคือยาวนานมาก หลายล้าน ปีในเมืองมนุษย์จนกระทั่งไม่ต้องนับกันเลย ชายคนนี้นี่ นี่ใจเนี่ยไม่หมองไม่ใส ตายแล้วกายละเอียดถอดกายมาอยู่ตรงนี้ ตายแล้วก็ออกมาวนเวียนอยู่บนพื้นมนุษย์ ไปเยี่ยมเยียนคนโน้นคนนี้เราเห็นเขาได้ยินเขาแต่เขาไม่เห็นไม่ได้ยินเรา พอครบเจ็ดวันให้โอกาสในการระลึกนึกถึงบุญ นึกไม่ออก
อ๋อ
เพราะว่าใจมันฟุ้งเนี่ยไม่เคยทำ ไปเที่ยวที่ไหนเยี่ยมเยียนไหนก็จะต้องกลับมาที่เดิมที่ตัวตาย ตายโรงพยาบาลหรือที่บ้าน หรือที่ตรงไหน กลับมาที่เดิม พอครบเจ็ดวัน หรืออยู่ในช่วงเจ็ดวัน นี่มาแล้ว ผิวดำทีเดียว กุมพันมาแล้ว ยักษ์ถึงมีหน้าที่ ที่จะนำพามนุษย์ที่ใจไม่หมองไม่ใสมาก ไปสู่ปรโลก แล้วเขาก็ คล้องมือเลยเนี่ย นี่ก็ ถือว่าชายคนนี้ไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่ก็เลยมาแค่สาม ถ้าหากว่าผู้ตายมียศถาบรรดาศักดิ์มากเขาก็จะเพิ่มปริมาณจากสามเป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะ มีอาวุธหลากหลาย ข่มขวัญให้นักโทษกลัว แล้วก็ทะลุมิติไปสู่อีกภพหนึ่ง เปลี่ยนมิติเลย ฟึดจากมนุษยโลกสู่ยมโลก ทั้งคอทั้งข้อมือมีโซ่ล่ามมาหมด นี่ยังดีนะเดินธรรมดา ส่วนใหญ่จะลากกันเลยแหละ
โอ้
ถ้าดิ้นรนก็โดนอัด นี่เพื่อให้สุภาพก็เลยให้เดินมา แล้วก็ ไปเจอหมู่เดียวกันเลย หมู่ที่มาพร้อมกัน มารวมกันอยู่ลานหน้าโรงวินิจฉัย อาคารที่มีเยอะนะ ครบทุกเขตที่อยู่บนโลกมนุษย์ ตามเขตทั่วโลก ถ้าชาติฝรั่งเหมือนฝรั่งจีนเหมือนจีนไทยเหมือนไทย แล้วก็นี่ผู้ประกาศเรียกชื่อ ยืนอยู่คล้ายๆโพเดียมเนี่ย ตัวใหญ่ แล้วก็มีทหารอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ถือหอก ซีกนี้ก็เรียกซีกนี้ให้เข้าตรงกลางแล้วก็เข้าไป ผู้ที่ไปยมโลกสยองทั้งนั้นเปลือยกายหมด ก็เดินกันขึ้นไป เดินเข้าห้องโถง ห้องพิจารณา ในนี้ทั้งทึมทั้งอึดอัดทั้งร้อนแต่ก็ยังพอมีแสงที่เห็น แสงไฟนี่ยังคล้ายในเมืองมนุษย์ แล้วก็จะยืนเรียงนี่ข่มขวัญกันไปหมดเลย แล้วก็ เรียกคนหนึ่งเข้าไปข้างใน ไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าพญายมราช ตรงนี้แหละน่าสะพรึงกลัวมาก ใครมาอยู่ตรงนี้นี่ จะมีฐานะเท่ากันคือเป็นนักโทษ จะกลัวหมดเลย ผู้นำมาก็จะอยู่ตรงแถวของเจ้าหน้าที่สองข้างทางน่ากลัว และนี่ก็พญายมราช ก็คือกุมพันยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา ดวงตาจะแดงนะ มองแล้วเห็นลูกในตาก็กลัวแล้ว ไม่กล้าสบตาแล้ว เสียงก็ห้าวกังวานลึกน่ากลัว นี่ผู้ช่วยพญายม นี่สุวรรณเลขา ก็จะมีสมุดหนังสัตว์เปิดขึ้น เปิดเหมือนเปิดใบลาน มีภาพของการทำความชั่ว นี่สุวรรณเลขาดูบัญชีทองคำ ดูกรรมดี เปิดพลิกขึ้นไปทางด้านบนมีภาพเกิดขึ้น เสียงเสริงมีหมดเลย อยู่ในนี้ ภาพที่จะปรากฏในบัญชีนี่มันจะลอยออกมานะ นี่สุวรรณเลขา ก็จะมีสมุดหนังสัตว์เปิดขึ้น เปิดเหมือนเปิดใบลาน มีภาพของการทำความชั่ว นี่สุวรรณเลขาดูบัญชีทองคำ ดูกรรมดี เปิดพลิกขึ้นไปทางด้านบนมีภาพเกิดขึ้น เสียงเสริงมีหมดเลย อยู่ในนี้ ภาพที่จะปรากฏในบัญชีนี่มันจะลอยออกมานะ มันไม่ได้เป็นจอ แต่มันจะลอยออกมานิดนึง ลอยอยู่กลางอากาศ จะมีภาพต่อๆไป และภาพนั้นก็มาปรากฏข้างหน้า นี่ลอยออกมาอยู่กลางอากาศ ห่างจากผนังมานิดหน่อย นี่ก็จะเห็นอย่างนี้แหละ จอยักษ์เลย นี่เจ้าจำได้ไหม นี่พญายมพูดไปซักไป ท่านไม่ได้นั่งนิ่งๆ มือไม้ตั้งแต่ชี้โน่นชี้นี่อะไร ชี้หน้ามันคุยมัน พอภาพแห่งความดีเสียงท่านจะนุ่มนวล นี่จะมีภาพเหล่านี้เกิดขึ้น พอนักโทษบอกใช่ครับผมเคยมาตรงนี้แหละ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้พอพูดปั๊บใจมันปลื้ม กายที่เปลือยอยู่ก็มีเสื้อผ้านุ่งเพราะใจเกิดปิติ นี่มีผ้านุ่งผ้าสีขาว พร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปสู่สุคติ นี่ภาพนี้จะชัดเจนแจ่มใสล่าเริงทีเดียวแหละ นี่สุวรรณเลขา กำลังดูบัญชีกรรมชั่วของอีกรายหนึ่ง มือเพลิงไปจุดเผาบ้านเผาเมืองเลย ในภาพนี้ลอยออกมา ภาพมาปรากฏอยู่ ข้างหน้าพญายมราชฟ้องด้วยภาพ ตอนเป็นมนุษย์เจ้าทำอย่างนี้ ใช่ไหม ปฏิเสธไม่ได้ เห็นตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ ตกใจเลย เฉาหนักเข้าไปอีก พอเห็นภาพนี้เข้า พญายมราชก็จะมีวิธีถามอะไรต่างๆที่ทำให้เราระลึกนึกถึงบุญแต่มักจะตอบกันไม่ได้ จะพรั่นพรึง พญายมราชสั่งลงโทษเลย คือภาพบุญไม่ค่อยมี มีแต่ภาพบาปปรากฏเกิดขึ้น ก็จะสั่งลงโทษ เอาไปลงนรกยมโลก นี่แล้วก็จะฉุดกระชากลากตัวกันไป โดยไม่มีความสงสารอะไรเลย แล้วก็พอไปสุดขอบ นี่ เขาก็อึกลงไปเลย ใช้อาวุธยาวปึกลงไป เพราะมันไม่ยอมลงกันนะไฟทางนั้น ก็ลงมาก็มีลักษณะอย่างนี้ ลอยเลยเลี้ยวปลิวลงมาอย่างกับแมลงเม่าเข้ากองไฟ ในนั้นเนี่ย ไฟจะลุกอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ สักวันหนึ่งเราจะต้องนอนอยู่บนเตียงคนป่วย เพราะฉะนั้นต้องคิดเรื่องบุญอย่างเดียว ต้องอยู่กับบุญกุศลกับพระรัตนตรัย อย่าไปอยู่กับสิ่งอื่น ทีนี้ดูตอนสุดท้าย ดูอาการภายนอกรู้สึกน่าหนักใจ แต่พอดูอาการภายใน น่าชื่นใจ ใจท่านจะใส อยู่ในบุญตลอดเลย สามวันต่อมานี่ บริวารมาเลย ลงมาจากวิมาน มาเรียก ตื่นเถิด ตื่นเถิด แต่ท่านก็ เหมือนตื่นจากหลับ เพราะหลับไปสามวัน
ครับ
สามเฮือกเนี่ยมีอยู่อย่างละมุนละไม
ครับ
เพราะใจท่านใส นุ่มนวลมาก จากกายมนุษย์หยาบไปสู่กายมนุษย์ละเอียด จากกายมนุษย์ละเอียดมาสู่กายทิพย์ กายทิพย์ก็ลอยขึ้น ลอยขึ้นมาเลยเนี่ย ลอยอยู่เหนือกายมนุษย์หยาบ แล้วก็รู้สึกตัว ท่านก็ตื่นขึ้นมา แล้วท่านก็ลุกขึ้น ก็เห็น เอ๊ะ เทพบุตรเทพธิดามากันเต็ม ยืนพนมมือ ท่านก็ไม่รู้จักไม่รู้ใคร
ครับ
ทั้งสวยทั้งหล่อ เพราะมาทั้งหญิงทั้งชาย บริวารก็เข้าแถว พนมมือ รัศมีจากกายทิพย์ของท่านก็สว่างเจิดจ้า หันกลับมามองล่าง แล้วก็กะหลังหันไป เดินทะลุกำแพงไปสู่อีกมิติหนึ่ง มองไปข้างหน้าเห็นราชรถคันใหญ่ทีเดียวแหละ ทองคำ สวยงามมากๆ บริวารเรียงรายเนี่ย จากเตียงเนี่ยไปถึงราชรถเลย ราชรถ คันนี้เนี่ย คันนี้จุได้หนึ่งพัน เป็นบริวารส่วนหนึ่งที่มารับท่าน มารับเจ้านาย แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่วิมาน
สวรรค์ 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 ดินแดนเหนือความฝัน สวรรค์ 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 ดินแดนเหนือความฝัน
ไม่แม้ดินแดนสวรรค์
สวรรค์
เทพไทยเทวันช่างดูสดใส
สดใส รูปร่างโสภาหน้าตาอ่อนไหว
ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวใจมีแต่เบิกบาน ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ช่างงามพิไลในแดนสวรรค์
แดนสวรรค์
เสียงทิพย์บรรเลงบทเพลงเชิดชัน โอ้อัศจรรย์ ผลบุญเป็นอจินไตย
ถ้าใครใจใส ก็ไปสวรรค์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 